รูดสี่ก็เด้งเลยนะคะถ้าใครรูดสี่เนาะสองไม่มานะคะ ใครรูดสี่ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ สำหรับตัวเจาะนะคะก็เจาะได้สี่แปดนะคะสี่สามไม่มีเนาะสี่สามไม่ได้เจาะนะคะเจาะ สี่สองสองสี่ตัวเด่นนะคะ สี่แปดตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะ ก็มาตัวตรงนะคะก็สามารถเหมาได้รวมได้นะจ๊ะ สำหรับรอบเช้าเนาะ สี่สี่สาม ก็มาตัววิ่งรูดนะคะถ้าใครรูดสี่ก็เด้งนะคะ ถ้าใครเจาะก็จะได้สี่แปดรอบเดียวนะจ๊ะ มาดูรอบบ่ายนะคะรอบบ่ายเจ็ดสี่เจาะให้สี่เจ็ดตัวกลับอีกแล้วตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะ ก็ยังมานะคะ ยังมาอยู่นะคะสี่มานะคะเช้าบ่ายเลยนะคะสำหรับตารางวินนะคะ สี่มานะคะ สองไม่มา เจ็ดมาแบบเด้งๆนะคะแปดก็มานะคะเก้าไม่มาสามมา หนึ่งสองสามสี่มาสี่ตัวนะคะ ไม่มาสองตัวนะคะ แต่สามตัวเนาะมาสี่สี่สาม เบิ้ลหน้านะคะเบิ้ลหน้า แล้วก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งไม่มีนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะก็มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะสำหรับนิเคนะคะ ก็มาสรุปไทยต่อนะคะไทยนะคะ ไทยวันนี้รู้สึกในตารางนะคะในชุดวินนะคะเข้าสามตัวนะคะเก้าเจ็ดห้าเนาะ ห้าเจ็ดเก้า วันนี้มาเบิ้ลหน้าอีกสามห้าห้า มาดูนะคะตัวเด่นให้เด่นสามนะคะเด่นสามสามมาไหมรอบเช้ารอบเช้าไม่มาสามนะคะมาเจ็ดห้ากับหนึ่งสองมาสองนะคะก็หลุดไปนะจ๊ะ แต่เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้านี่ อันนี้มาชุดวินนะคะสามตัว นี่นะคะ อ่า ถ้าใครจับสามตัวเนาะ เก้าเจ็ดห้า ก็ถ้าเรียงไปเหมือนที่แอดเคยบอกเนาะถ้ารูทเป็นแถวไปอย่างนี้ก็จะได้ห้าเจ็ดเก้านะคะ เก้าเจ็ดห้าก็จะได้ห้าเจ็ดเก้าตัวกลับนะคะ มาดูรอบเที่ยงนะคะรอบปิดเที่ยงสามห้าห้าเอามาเบิ้ลหน้าอย่างนี้ก็ ถ้าไม่เบิ้ลเนาะนี่สามห้า มาสองตัวแล้วก็ตัวเด่นนะคะเด่นสามวิ่งรูดที่สามนะคะวิ่งสามรูดสามก็มานะคะถ้าใครวิ่งเนาะ วิ่งสามแล้วก็รูดสามเด้งๆเลยสามสามห้า ตัวเจาะนะคะสามห้านะคะตัวเจาะตัวอัดตัวเน้นนะคะ หาตรงๆนะคะแล้วก็ ชุดวินนะคะ สามห้า สี่แปดก็หลุดไปนะจ๊ะสี่มาอยู่นะคะ สี่มาอยู่นะคะมาสี่รอบเที่ยงนะคะแต่แปดไม่มีเนาะ มาดูรอบบ่ายนะคะเจ็ดแปดเจ็ดนะคะ เจ็ดมานะคะ แต่แปดไม่มีจ้า ศูนย์ก็มานะคะศูนย์ศูนย์ เจ็ดมาศูนย์มานะคะ มาดูรอบปิดเย็นนะคะเก้าสองแปดกับห้าเก้านะคะสองแปด สองแปด แปดไม่มีสองก็ไม่มีแต่ห้าเก้ามีแน่นอนนะคะ นี่นะคะตรงๆเลยห้าเก้านะคะรอบปิด ชุดวินนี่ก็โอเคนะคะ ให้ชุดวินมากี่วันแล้วสองวันใช่ไหม ก็โอเคนะคะสำหรับชุดวินเนาะ เข้านะคะ เข้าไปกี่คู่สำหรับชุดวินเข้าสามห้า แล้วก็ ห้า เจ็ดห้าเนาะเจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเก้าเจ็ดห้าสามตัวแล้วก็สองตัว มีเจ็ดห้าสามห้านะคะ แล้วก็ห้าเก้าเข้าสามคู่นะคะสำหรับสองตัวเนาะ สองตัวบนเท่านั้นเลยนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อเลยนะคะกับ เดี๋ยวจะลงนิเคให้ก่อนแล้วก็จะเป็นไทยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ที่เดียวกันเลยวันเดียวกันเนาะจะได้ไม่ต้องหายากนะคะ วันที่ยี่สิบนะคะเดือนแปดปีหกสี่นะคะ นิเคอินะคะ เช้าบ่ายจ้า ก็เน้นๆสองตัวบนล่างเหมือนเดิมนะคะ สำหรับสามตัวก็ จับคู่ได้เลยนะคะสำหรับตัวเด่นนิเควันนี้นะคะ สำหรับตัวเด่นวิ่งรูดวันนี้นะคะวิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะให้เด่นที่เก้ากับสองนะคะเจาะให้สองเก้าเก้าสองนะคะ เก้านะคะก็จะมี เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าเก้านะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดวิ่งได้รูดได้เลยนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัยนะคะ สำหรับเด่นสองนะคะก็จะมีสองหนึ่งนะคะ สองสี่ สองหกนะคะแล้วก็สองเจ็ดแล้วก็สองสองนะคะสำหรับ นิเคนะคะ อ้าว ชุดวิน ชุดวินเผื่อใครชื่นชอบเนาะชุดวินนะคะ ชุดวินก็จะมี อืม นี่ตัวเด่นเนาะอ่าให้ตัวเด่นก่อนเลยเก้าสองนะคะ สี่สาม เก้าสองสี่สาม หก หนึ่งนะคะหกตัวเหมือนเดิมนะคะที่จริงก็เป็นตารางนะคะ แต่แอดไม่ได้ตีตารางนะคะก็วางเรียงแถวให้เลยนะคะก็ เป็นเลขสูตรเช่นเดียวกันนะคะคือสูตรที่คำนวณออกมานะคะ สามารถจับวินสองตัวบนล่างได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับหุ้นไทยนะคะหุ้นไทยช่องเก้านะคะ ก็ทุกรอบนะจ๊ะ หนึ่งเม็ดเดียวเหมือนเดิมนะคะ เม็ดเดียว เน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะตัวเดียวเม็ดเดียววิ่งได้รูดได้เลยนะคะวันนี้ ให้รูดที่หนึ่งนะคะ ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นี่คือการรูดนะคะ หนึ่งเก้านะคะอันนี้ก็คือชุดวินนะคะ ชุดวินวันนี้นะคะเด่นให้หนึ่งก็ให้ไปเลยตัวเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งนะคะ มีเก้า มีแปด มีเจ็ดนะคะ แล้วก็มี สามนะคะ แล้วก็ตามด้วยห้านะคะให้หกตัวเหมือนเดิมนะคะชุดวินนะคะ ตัวที่ชอบนะคะก็จะมี หนึ่งสี่นะคะหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ อันนี้สำหรับหุ้นไทยนะคะส่วน นิเคนะคะนิเคก็จะมีเก้าห้านะคะ เก้าเก้า เก้าสี่นะคะ ตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเหมือนกันนะคะสองสี่สองหนึ่งนะคะ สองหก สองสองกันเบิ้ลนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนชื่นชอบนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ